ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้แลงวันที่สิบสองก็บ่แลงค่ะบ่แลงพอกระเทินเนาะค่ะปิดหอเรียบร้อยเนาะค่ะแต่ว่าก็สิอัดคลิปให้
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้สำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
กับแนวทางวันที่สิบหกแล้วก็สิมาแจ้งเนาะค่ะที่เพิ่นส่งของมารับเลยเด้อค่ะเด้อบุปผาฟูจิตเนาะค่ะจากกทมบางกะปิเนาะค่ะคือแม่ครูได้รับเรียบร้อยแต่บ่ทันแกะเบิ่งเด้อค่ะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพร้อมทั้งอันนี้มันผู้ใดบ้าง
<laughs> อ่านชื่อ
จากอัญญารัตน์ไมมาศศรีนะคะ
ครับ
อัญญารัตน์มาศศรีเด้อค่ะเด้อจากกรุงเทพค่ะนักเติบค่ะ
ครับผม
ค่ะละอย่าโยนระวังแตกว่าซั่นจะเป็นหยังเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิเปิดเบิ่งเด้อค่ะ
ครับเราสิเปิดเบิ่งทีหลังนะครับเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพิ่นส่งมานี่ล่ะคือแม่ครูได้รับแล้วแล้วก็แม่นหยังอีกเออบักพี่ข้าวคั่ว
ที่เขาครัวเอามาฮอดแล้วนะครับเด้อ
ค่ะ กำลังสิแต่งให้นาคน้อยคั่วพอดีบักพี่ข้าวคั่วหมดเพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดมาให้ปู่เด้อหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดจุให้ปู่ว่าซั่นว่า <laughs> ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะถึงแล้วค่ะเสื้อแม่ครูก็ได้ได้ใส่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
เสื้อเบอร์ห้าสอง
อืม
อืม
บอกมือนี้เลยค่ะหาสอง
อืม บ่
แต่ว่าถือเต็มๆพร้อมมือเดียว
นี่ค่ะ
เออนั่นล่ะ
สามก็มาห้าก็มาปูอ่ะ
ค่ะแม่ครูก็ได้รับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อวานแม่ครูก็จักมันเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะแม่ครูก็ไปซื้อเลขสิบเก้าเนาะค่ะแต่ว่าไปลงผิดเลยได้
ฟุกครับ
เอออาศัยลูกฟูกนี่แม่ครูก็ได้มันธรรมดาเด้ <laughs> ซื้อบ่เป็นคือเขาไปลงผิดนะคะอันหนึ่งมันอิหยังก็เอก
สิบหกแล้วค่ะ
เออ
สิบหกก็ออก
อืมสิบหกออกเจ็ดแปดก็ออกเนาะค่ะ
ครับผม
ก็สิบหกบัดนี้
เลขไทยเงิน
ลงบ่เป็นแม่ครูไปลงแต่บนออกล่างบานบัดนี้อันอันเขากำลังลุ้นกันอยู่เนาะแม่ครูไปไปเบิ่งเนาะอีเขาเอิ้นลาวพัฒนาบ่
<laughs> ครับผม
จ้า
แม่ครูไปลงลาวสามัคคีแม่ครูได้ดีเสยหนึ่งเก้าได้
ผมก็เลยว่าจะจะไปจะไปถอนใส่รถ
ได้สองได้ทั้งสองเลย <laughs> ลงผิดก็เลยถือค่ะเมื่อวานโอ้ยคักนี่แหล้วเนาะสิ่งบ่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะแบบว่านี่ล่ะอย่าประมาทปู่ว่าซื้อเลขซื้อเบอร์อย่าประมาทเพราะฉะนั้นเราต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะเบิ่งบิล
ครับ
<laughs> เพิ่นสิไปฮ้องผิดอันบ่ได้เด้ของแม่ครูคิดว่าบ่ได้แล้วก็ยังได้เอาผู้ใดมาโอนเงินให้ว่า <laughs> ค่ะแล้วก็มีผู้เพิ่นร่วมบุญมาเนาะทางมัชชาพาโชคใส่เบิ่งน้องอีกอืมอันนี้จัดให้เรียบร้อยเด้อค่ะใส่ผ้าให้เรียบร้อยคือพี่แก้วฮ่องกงว่าซั่นน้องหญิงว่าพันนิพันธิวาแม่นบ่พันธิวาภูสาแก้วเด้อค่ะเด้อเพิ่นร่วมถวายให้ปู่ถวายปู่
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทแม่ครู หนึ่งพัน น้องหญิง หนึ่งพัน นาคน้อยได้ห้าร้อยเนาะค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้ของนาคน้อยเนาะค่ะ อันนี้ของน้องหญิง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบบุญขอบคุณอันพันหนึ่งของแม่ครูเนาะค่ะ
<laughs>
ใส่คนละกระเป๋าเลยกระปู <laughs> ของปูต่างหากค่ะ อันนี้เพิ่นถวายปู่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็สิเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อรายชื่อมีเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โครงการสิบเก้าบาท
โครงการสิบเก้าบาทปู่พวกนี้เขียนจนเวียนเด้อพี่น้องเอ้ย
ระบาด
ปู่ให้เป็นปัญหาซื่อๆเด้อ <laughs> ปู่ให้เป็นปัญหาบัดนี้ เอฟ ซี จ้างนากหน่อยบ่ให้ซื้อคนละสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้า
ปู่บอกว่าให้ลงขันสิบเก้าบ่ค่ะอาจารย์
เออลงขันสิบเก้าว่าจะเทสัญญากับสิบเก้าบาท จ้างนากหน่อยบ่ให้ซื้อเลขกับสิบเก้าบาทจะสัญญาณมันบ่ออกเนาะค่ะ เพราะว่าดวงเพิ่นบ่มีทางนี้เนาะค่ะปู่เพิ่นก็เลยสั่งห้ามค่ะบ่เป็นหยังนากน้อยก็ได้ทิปคือเก่าบ่เป็นหยังผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นก็มีน้ำใจเนาะค่ะเพิ่นก็แบ่งปันก็บ่เป็นหยังค่ะแม่ครูก็ดูแลอยู่ <laughs> ซื้อบ่ได้ดอกนากน้อยแม่นซื้อก็บ่เกิน สองสาม ใบค่ะบ่ได้ค่ะแต่ว่าแม่ครูว่าน้ำสายบุญปู่ดีกว่าจะลองซื้อค่ะซื้อไปก็ไปคัดขวางโชคลาภเพิ่น <laughs> นากน้อยเพิ่นก็เลยจ้างบ่ให้ซื้อแม่นบ่นากน้อย
จ้า
คนละสิบเก้าบาทอืมเขาเจ้าส่งมาวันเขียนชื่อจนเวียนว่าซั่นสิบเก้าบาทสิบคนได้หนึ่งร้อยเก้าสิบผู้ได้นากน้อย
เออร้อยเก้าสิบพอดี
เออสิบคนได้หนึ่งร้อยเก้าสิบมื้อนี้ ค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบุญมาแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อทั่วโลกเนาะค่ะเพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานด้วยแรงอธิษฐานเนาะค่ะมื้อเช้าเพิ่นก็มาจากต่างประเทศเพิ่นก็มาร่วมบุญนำเพราะว่าเพิ่นได้เว้ากับปู่บาบนไว้เนาะค่ะอันนี้คือคำเว้าของเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็สำเร็จเนาะค่ะสิ่งที่เพิ่นขอปู่ไว้เพิ่นสำเร็จเพิ่นก็มาแปลกใจว่าเหรียญบ่ฮอดจักเที่ยจังได้มาฮอดบ้านว่าซั่นเหรียญฮอดเลยสร้างนำเจแตงโมแม่นบ่
ค่ะ
ฮอดบ้านเราว่าอัศจรรย์อีหลีเด้อจนคนคิงลุกแล้วว่าพอดีฮอดมาฮอดบ้านได้นอนได้คืนนึงเพิ่นก็เข้ามาหาปู่เลยค่ะนำปัจจุปัจจัยมาร่วมถวายร่วมสร้างเนาะค่ะสิเป็นห้าบาทสิบบาทเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อร่วมบุญอยากสร้างบุญไปกับแม่ครูก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะแม่ครูก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันนะคะสุผู้สุคนให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อผู้เป็นผู้ป่วยอยู่ก็ให้ส่วงให้เศร้าให้ว่าสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะค่ะแล้วก็พร้อมทั้งที่ผู้เพิ่นลำบากยากเข็ญอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะที่บ่ทันได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานก็มาอ้อนวอนขอปู่เนาะค่ะแล้วก็ให้ว่าเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานทางบ้านก็มีเพราะว่าต่างจังหวัดเพิ่นบ่สามารถสิมาได้ปู่รับรู้คือเก่าเด้อค่ะเด้อปู่รับรู้คือเก่า อันสำหรับที่ส่งของแม่นบ่น้องหญิง
ค่ะ
ส่งพัสดุแม่ครูสิเว้าให้ฟังบัดส่งไปผู้ลางคนก็เอาเบอร์ให้บ่ใส่จักเที่ยก็มี
แม่นค่ะ เบอร์ทันเปิดใช้เนาะค่ะ
บ่ทันเปิดใส่ก็มีน้องหญิงโทรโทรไปไปรษณีย์เขาโทรไปยังสิไปส่งไสแล้วว่าซั่นน่ะ
บางคนสิบเอ็ดตัวค่ะ
ปกติมีสิบบัดนี้มีสิบเอ็ดค่ะผู้ลางคนมีเก้าค่ะ
ค่ะ ค่ะบาง ค่ะ เทิงบ่มีชื่อเนาะค่ะ บางคนคันของยังบ่ทันฮอดก็
เออมันก็อาจสิล่าช้าเด้อค่ะเด้อ
ทักมาใหม่เนาะค่ะ
เพราะฉะนั้นทักมาเด้อค่ะ ให้ว่ารอบคอบจักหน่อยนะคะเพราะว่าผู้ลางคนส่งมาลืมฮอดชื่อเจ้าของไอ้บัดมีเบอร์แต่ว่าบ่มีชื่อบัดผู้ลางคนมีชื่อบัดบ่มีเบอร์มันจะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อได้จั่งใดเพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นส่งทาง LINE ก็จริงแต่ว่า LINE แม่ครูมันหลายร้อยคนเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็บ่สามารถสิติ๊กเบิ่งหมดซุคนได้เพราะว่านอกจากส่งมาก็
อ๋อพวกอั่น
เออเฮาเฮาเบิ่งให้มันเรียบร้อยซะก่อนค่ะ
รายวันเขาเจ้าล่ะค่ะ
ให้เขียนบ้านเลขที่ ให้เขียนชื่อ
โอ้บ่รู้จ้าแต่แต่เอฟ
ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์เด้อค่ะ
ซี เราเสียไปตัดเลนเอาจ้า มัก
เบอร์
ค่ะ
บางเทื่อมันก็ออกเบิดมื้อน่ะค่ะ
โทรสำคัญคือเบอร์โทรเนาะค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็อย่าลืมเด็ดขาดเด้อค่ะเด้อเช็กเบิ่งซะก่อน <laughs> ห่าลางเทื่อส่งมาหาแม่ครูแม่นบ่แม่ครูก็ส่งให้น้องหญิงส่งให้น้องหญิงแล้วบัดนี้แม่ครูมาตรวจเช็กเบิ่งพัดลืมเบอร์โทรเด้บัดนี้ก็เลื่อนไปผ่านไปหลายเติบแล้วบัดนี้ก็ก็ได้มาหาใหม่มาค้นใหม่ค่ะก็ส่งให้น้องหญิงซ้ำแล้วซ้ำอีกผู้ลางคนได้ฮอดสองพู้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าซ้ำซ้ำไปซ้ำมา
ห่าลางคนสั่งสองได้สี่ค่ะได้สี่หกก็มี
ทักมาซ้ำเนาะก็ส่งให้ซ้ำ
เออผู้ลางคนก็สั่งสองก็ได้หนึ่งค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะก็จั่งว่าโอ๊ยหลายอย่างเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะแจ้งเข้ามาใหม่เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดบ่ทันได้รับท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้ใดได้องค์หนึ่งก็สิส่งไปเพิ่มคือเก่าล่ะค่ะ
เออ ค่ะส่งไปเพิ่มคือเก่าเด้อค่ะสำหรับผู้เกินก็เอาไว้หั้นล่ะค่ะ
<laughs>
<laughs> บ่ต้องส่งกลับเด้อค่ะเด้อบ่เป็นหยังค่ะอาจสิได้โชคสองต่อก็เป็นไปได้เนาะ
ค่ะ
ปู่เพิ่นไปประทานโชคลาภโชคหมานก็มีคนว่าหลายคนอยู่เดะล่ะ
บ่
พอดีถ้าองค์ท้าวเวสสุวรรณไปฮอดก็โอ๊ยคือจั่งโชคโพดว่าซั่นก็เลยมีเงินเข้าบ้านเพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่เพิ่นถูกรางวัลนั่นแหม
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นอธิษฐานเพิ่นว่าโอ๊ยเป็นจั่งบุญบุญหลายสายยาวแม่ครูเอ้ยจองไว้ใกล้หมดไปถามว่าใกล้สิหมดไปใกล้แล้วค่ะแต่ว่ายังบ่ทันหมดแต่ว่าใกล้แล้วเด้อ
ค่ะ
ค่ะไก่
ค่ะเด้อเพราะว่าป่วยเฮ็ดมาจักพันเหรียญประมาณ สามพันหรือสี่
สามค่ะ สามค่ะ
จ้ะ
สามติแม่ครูก็ลืมเนาะค่ะอืมเหลือประมาณบ่ถึงพันเนาะค่ะค่ะใกล้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกเนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดมาปู่ก็สวดให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะผู้ใดอยากเอาไปสักการะบูชาหรือว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะให้ว่าเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ <laughs> แม่นหยังลืมเปิดเสียงอีกแล้วติแตงโม
โอ้
อัด
บอกกันโดน
แตงโมยามใดยามนั้นจนแล้วพุ่นนี้ห่าลางเทื่อห่าเทื่อลืมเปิดเสียงค่ะ
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี ทักเข้ามาได้เด้อห่าลางเทื่อ <laughs> เจ๊แตงโมอยากหลงเรือค่ะเพิ่นค่าก้มหน้าก้มตาเขียนรายชื่อนะคะเพิ่นก็ตั้งกล้องไว้เพิ่นก็ลืมเปิดเสียงบาดนี้
เราเป็นเด็กหน่อยค่ะ
อืมก็เด็กน้อยมื้อนี้เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กนักเรียนเด็กหญิงแตงโม ค่ะม่วนเนาะค่ะปู่ก็พาเฮ็ดแม่ครูก็ไปเปิดพ้อเนาะค่ะมื้อวานแม่ครูนั่งหัวขวัญอยู่ <laughs> หัวขวัญอั่นอิหยังก็นางกองกอย <laughs> เบิ่งแล้วก็ขำดีเนาะนักเรียนก็ได้นักเรียนก็เบิ่งโอ๊ยมันก็คิดเห็นภาพเก่าๆเนาะค่ะที่เห็นคุณแม่แม่เพิ่นแต่งชุดนักเรียนก็คือเด็กน้อยอีหลีเดะบัดนี้ยุ่มๆๆปู่พาเต้นน่ะ
ค่ะ มันเต้นดีดีแม่เห็นบ่พูดน้อยๆ
เออ เออผู้น้อยๆแล้วก็เต้นดีแม่ไผอีตู่ปู่ก็ใส่กระโปรงเขินที่ปู่แซว
ปู่ว่า ปู่ให้เบิ่งข้างหลังเด้บ่ให้เบิ่งข้างหน้า
<laughs> สิไคแด่แต่นาคน้อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นหุ่นดีเพิ่นหุ่นน้อยอืมคือแม่ครูบ่เป็นท่าสุดผอบ่ผ่าน
เออ
<laughs> แอวอยู่คอพุ่นน่ะค่ะ <laughs> โอ้ยจักเฮ็ดแนวใดแม่สมพรได้จัดให้สุดก็ได้แม่สมพรว่าใส่ใส่แม่ใส่ลองเบิ่งใส่ไปถ่ายรูปไว้ว่ามันแม่นอยู่บ่ดอกเราก็เพิ่นก็เป็นผู้ซื้อมาถวายนะคะก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะ
อยู่คอ
ค่ะตัน
ขนาดบ่ได้วัดได้หยังดอกแต่ว่าก็ใส่พอดีทั้งรองเท้าอิหยังเนาะค่ะ
ครับ
ก็เฮ็ดพอเป็นพิธีตามที่ปู่สั่งเพราะว่ามันอาจสิเป็นกลอิหยังเพิ่นนี่ล่ะเนาะเฮาก็บ่รู้จักปู่ปู่เลาก็เฮ็ดไปเรื่อยดอกมื้อหนึ่งก็ได้เป็นทหารมื้อหนึ่งก็ได้เป็นผอแม่ครูน่ะค่ะได้เป็นหลายอย่าง <laughs> บัดนี้สิให้เป็นหยังอีกบ่ปู่หั้นดอก
เป็นนักมวยไว้เป็น
<laughs> นักมวย <laughs> คันเป็นนักมวยว่าบ่ไหวเด้อปู่เอ้ย
เป็นกรรมการก็อยู่
เออนักมวยนางกองกอยกับนางแตงโม <laughs> แม่ครูคือในสภาพแม่ครูก็อยากหัวอยู่เดะล่ะหุ่น <laughs> ไอ้ใส่ชุดนักมวยติเพิ่นก็แฮ่งเฮ็ดคือเนาะปู่
มวยปล้ำ
เออแล้วก็เฮ็ดให้ลูกหลานคลายเครียดเนาะค่ะเนาะ
แต่ละคนเอวก็บ่มี
เอ้าสินิมนต์ปู่บัดนี้ค่ะ